ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ສູ່ໝ່ອງສູ່ບ່ອນ. ມື້ນີ້ກະພົບພໍ້ກັນຄືເກົ່າพี่น้อง ມື້ນີ້ກະເຮົາກຳลังเตรียมงาน แต่ประมาณตอนนี้ตี 4พี่น้อง ไปเบิ่งกันพี่น้อง นี่พี่น้อง อันนี้กำลังนึ่งข้าวพี่น้อง สองหวด ส่วนนี้กะ
ซอยปลาพี่น้อง
ซอยปลา
สบายดีพี่น้อง ซอยปลามื้อ ซอยปลาพี่น้อง
ส่วนนี้กะหอมค่ะพี่น้อง นี่ นี่พี่น้อง
เบิ่งต่อพี่น้อง ตอนนี้กำลังเด็ดหอม หอมกะสามพวงละ 1,000 กีบ
สุกอะ ปิ้งส่ำนี้กะสุกแล้ว มันจะเป็นเฟ้อ คอยพลิกเอา
ปิ้งก่อน
ปิ้งปลา
ปิ้งโฮ
นี่กะปลา
ปิ้งบ่โฮน
เฮ็ดลาบซอย
ให้เรานะบ่
หมดเท่านี้บ่นะ
เอาเองแล้ว ยังอยู่
ยังอยู่บ่
ไว้
ลาบซอยพี่น้อง
จับเอาแม่แล้ว เอาแต่เอาเตามาดังทางนั้น มีเป็นต้นสมอ ขอข้าวอีกไก่
ดังที่ทางของเรานี่
หมู่บ่อันผู้คนแต่ยายเฒ่าสองตัวแล้ว
นี่พี่น้อง ส่วนนี้กะเฮาสิขั่วไก่พี่น้อง พ่อน้องวายุ เฮาก็เลยต้องมาจับกล้องแทนพี่น้อง อันนี้โหลน้ำฮ้อนพี่น้อง แล้วก็ลกฮนออก ลกฮนแล้วเฮาก็ไปเผาต่อพี่น้อง อันนี้เฮาเฮ็ดเมนูเป้อ
จักเพิ่นว่าสิ
ต้มบ่ นี่พี่น้อง กำลังลกฮน ลกง่ายอะ
โอ้ ละหมู่ลาว ปะไม่ได้ เอาแต่หมู่เจ้ายก
นี่พี่น้อง เหลืองสับนี่
เอ็ดดองนี่ก็ 160 พู้นแล้ว 120
มันตกไหน
มีเปลี่ยน
โหลดต่อพี่น้อง
มีปีพี่น้อง ปีเนาะ
ไก่ผู้อะนะ
ให้แต่ไก่ผู้
พี่น้อง อากาศกะสิเย็นๆ อยู่หน่อยหนึ่งแต่เช้าพี่น้อง ตอนนี้ประมาณตี 4 ครึ่งเนาะ
ตี 4 ครึ่งเนี่ย
นี่พี่น้อง ยังมืดอยู่พี่น้อง เฮาก็ต้องเตรียมไปเพื่อแขกคนมานะพี่น้อง 7-8 โมงก็เขาก็มาแล้วพี่น้อง เพราะว่าเฮาต้องไปส่งเขยพร้อม นี่ก็ผักเฮาพี่น้อง อันนี้ผักติ้ว ผักกระโดนพี่น้อง ผักกระโดนก็มีอยู่สับพี่น้อง เขากำลังวุ่นวายกันอยู่พี่น้องนี่พี่น้อง ข้างนอกก็มีหนูไก่ พี่ก็นึ่งข้าว นี่พี่น้อง อันนี้เขาก็เตรียม นี่พี่น้อง อันนี้แตงไว้กินกับลาบซอยปลาพี่น้อง หั่น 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 ถ้าบ่ว่าง
มันมีได้เฮงเนาะ
ผ่านอยู่แล้ว เออ
เฮงสับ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  มือนี่เอ็ดเฮงว่ะ
เราจะหั่นเป็นยังไง เปรียบเทียบกันพี่น้อง
ต้องหั่นให้มันเด้ง
ทางนั้นก็ยังมีแล้วพี่น้อง หั่นปลา ข้าวกะเฮาก็ได้สุกได้สองโหดพี่น้อง มื้อนี้กำลังคึกคื้นพี่น้อง พี่น้อง
มันจะมีกระเด็นตกพื้นไป
หั่นปลา ผักใส่กระสอบนั่น เอากะอันนี้ก็เอาไป เพราะมันจะซื้อ อาศัยอยู่หุบเสมอเนาะ
ที่ป่าฉันนี่สิเต็มอ่ะ เต็มแล้วเนาะ
เต็มบ่
มืดพี่น้อง พี่น้อง
ตบ
หม้อเวทแล้วกดไว้
เออ เดี๋ยวสิเฮาสิเสิร์ฟถุงบัดนี้
เจ้าหรอ
จัดแจงเสิร์ฟถุง
เสิร์ฟถุงไว้พี่น้อง ถึงเวลากินแล้วกะ
จกกินโลด
จกกินโลด
ว่า
อันนี้ก็ห่อไปเลย
เออ
ผู้ไปเบิ่งดูเขาห่อไปเลย
กาชื่อเลย
ไปหยาดกันกิน
แล้วตะกี้บ่ค่อยขยาดกันกิน แล้วดอกละมากินได้เท่เฮ้อๆ มีเฮ้อละ
ป้าจอมว่าผักอัน
ว่ากินตลอดมันมียา
กำลังเสิร์ฟถุงพี่น้อง
มันหมันได้กินกับซุปหน่อไม้นะแซ่บแล้ว อันนั้นกับก้อยปลา บัดเพิ่นอิ่ม บัดเพิ่นอิ่มแล้วก็โอ้ย
เฮาไปเบิ่งทางเมนูปลาเฮา แล้วแล้วอันนี้นะ หั่นแล้วละบ่
แล้วสิล้าง
ป้าดพี่น้อง
สิล้างเค้งเขาก่อน
นี่กะวัยรุ่นใจฮ้อนพี่น้อง แม่ม เผาเทื่อเดียวสองโตพี่น้อง เตามันโล่งหรือไก่มันน้อยบ่
จัก บ่รู้เลย
อ้าว เฮาสิไปเอาหัวสิงไคอยู่ไสมาใส่วะ
หัวกินน้ำนี่อย่างอื่นนะ หัวสิงไค
เรามีอยู่
เอาเลย หิ้วก็รู้แล้วอยู่
สำแหละเลยพี่น้อง มันแจ้งแล้ว ป่านนี้จะยังเอามาหั่นบ่ เอาหม้อกระเถินนั่น มันได้เสิร์ฟป่ะนั่นนะ หม้อตัวนั้นนะใส่ยัง เนาะ บ่ อย่าต้มซะจะได้สปาเนาะ
ตัวนั้นก็ได้เด้ หม้อนั้นตัวนั้นก็ได้ แต่ว่าตัวนี้มันเป็นโล
เนาะ
เอา ฮะ
นี่พี่น้อง น้ำต้มเขา อันนั้นว่าจังดำ ดำห้าหม้อบ่
ดำในหม้อ หม้อฝาดำ ไปเลย กุ้ย เพื่อจังหวะ
เอาไปส้มในหยอดมาห้ามบ่
มันมีเพียงแล้วเตา วางเตามา
พี่น้อง หั่นแล้วก็มาล้างน้ำพี่น้อง ล้างน้ำแล้วก็คั้นส้ม ผู้เฒ่าเขามีกินมะนาวค่ะ
ก็เลยมันแซ่บบ่
ไม่ว่าแล้วอย่าเอาคั้นแล้วอย่ามันส้มว่ะ เออ อย่ามันขม
อันนี้มะม่วงกับมะม่วง
มะม่วงกับมันสุกหมดแล้วเนาะ
เพิ่ม เอาไปให้สีเบิ่งดู จงไปธรรมชาติ
เนี่ย
มะม่วงกับพูดมะม่วงนะ เอามาหลาย
ถอข้าวแล้วพี่น้อง รอบที่ 3 วันนี้นะ
รอบที่ 3 บ่ อันชุลสินน่ะ มันสิซ้ำกับมันมา
กำลังจะแจ้งแล้วพี่น้อง ตอนนี้ กำลังคึกคื้นพี่น้อง ถ้าลุ้นต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้า
เลยจะได้อีก เยอะหาเราอยู่ อย่าได้ ได้แล้ว อย่าได้อีก ผู้ยังไม่ได้ยังไม่เอา เออ ไม่ได้
ว่าแล้วว่าทางอ้ายอันนั้น เพิ่นไปพ้อกันนะจ๊ะ พ้อกันในเฟซ
เดี๋ยวนี้พ้อกันแต่ในเฟซ
ไปเชิญตั้งหะ เชิญอีกอ่ะ
เอาโพสต์ตะกี้นะโพสต์นะจ๊ะ ไปไกล บ่ไลบ่ไล
อันเลิกค่ะ
ยังไม่ปรุงอ่ะบ่
ยัง เดี๋ยวยังสิปรุงดอก เพราะมันหม้อเดือดซะก่อน งูก็พองู
ไก่ยังบ่พูดเด้อ
ฮะ ไก่ไม่ได้หัวเจอ ก็จังสางว่าวก็ดอก
เจ้าของได้ตาย
อ่ะ สุผมมันยังตายมา
เออ
นี่ โห มันนี่เอ็นอะไร ทิ่มหมดแล้ว
มันแตกจ้า
เฮ้ย เอาอาหารผักใส่กันหรือบ่
ผักใส่กันแล้ว ไปแม่ ไปแม่ นี่พี่น้อง ถ้าลุ้นคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็จบส่ำนี้พี่น้อง
ขอขอบคุณขอบใจหลายๆ เด้อพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชม
อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม
ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพ่อน้องวายุพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี